24 ครับ
คู่ที่ 2 ครับ แจ็คกี้ครับ เจอกับ 1P1 ครับ
ชาวแจง ฮัสสันไทยครับ เจอกับมูดิตโกลเบอร์จาก อินเดียครับ
ครับผมและคู่ต่อไปคุณเปียวเจอกับคาลิดครับ
กาลิดติดเก่ง
โอ้โห
นครดีโซนครับเจอกับแหยมมหาขิง
โอ้โห ต่อด้วยนี่เลยครับ เอ็ดเวิร์ดเจอกับมิสเตอร์บลิงครับ
ครับเกียกเจอกับพี่พันธ์ครับ
และพีคเจอกับไปครับ
ก่อนที่จะไปดูกันอีกฝ่ายหนึ่งเรามาดูคู่แรกกันก่อน
มาแล้วครับคู่แรก
เก่ง PDT กับก๊อฟขับ24ครับแหมก๊อฟนี่ห่างหายไปนาน
มาเลยครับ FC พี่ก๊อฟประทวยมาแล้วครับพี่ก๊อฟแข่งแล้วครับ
ครับ
FC เจอกับพ่อมดน้อยด้วย สวัสดีคุณกันก้าวด้วยครับ มาครับคู่แรกในคลาส A กำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ครับอือหือเลยครับโอ้โห
อาฮะโหนี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย เพิ่งจะมา
โอ้โห เพิ่งเห็นนะเพิ่งมา
ครับ
โอ้โห
เพราะว่าก๊อฟเพิ่งมาแข่ง
ครับผม
แต่ขับ24เนี่ยมาแล้ว
นี่ครับไม่ยอมแพ้ครับ นี่รถของพี่ก๊อฟประทวยแล้วก็นี่ครับนี่แหวกไปกลางไป
ออกไปแล้วครับเก่งนำก๊อฟตาม
ก๊อฟตาม
เอาเว้ยเฮ้ยก๊อฟเอาเว้ย
มาแล้วนี่หายไปนานหายไปนานดูครับยังคมอยู่หรือเปล่าตอนนี้เก่งพาทัวร์รอบนอกแล้วครับ พาทัวร์รอบนอกเสร็จระเบิดควันใส่นี่ยังนิ่งอยู่ครับก๊อฟไหลเข้ามาแล้วเปิด
โอ้ ย โอ้ยเอาเว้ย
angle เข้าหาเก่งตรงนี้เอเปก2ยังเดินรักษาระยะได้ดีอยู่ครับนี่พลิกก่อนแล้วเดินตามแต่ว่านี่ครับเข้าในมาครับในขณะที่เก่งนี่พาเลาะนอกครับ
แม่ เหมือนพลิกเร็วไปหน่อยครับพอพลิกปุ๊บรถมัน
ครับ
เข้าในเลย
ครับ
โอ้น่าเสียดาย โอ้โหแต่ว่าถือว่าทำได้ดีมาตั้งแต่ต้นเลยครับสำหรับกอล์ฟครับเก่งไม่ต้องห่วงครับการนำของเขาเขาไป full line ได้อยู่แล้วต้องมาดูคันตามครับ นี่ครับโอ้โห แม่ตรงนี้ครับที่มาเสียใหญ่ๆเลยคือโค้งสุดท้ายพอดีสำหรับกอล์ฟครับ
ครับ เราต้องบอกว่าใครตามเก่งนี่คือเขาเป็นคนที่ควันเยอะมาก
ใช่ครับ
ตามอะไรกันครับตรงคันพี่ก๊อฟครับ ให้กำลังใจกันนะครับ
รันแรกครับกรรมการให้6-4ครับ6ไปที่เก่ง PDT
ได้เปรียบอยู่เพราะฉะนั้นรันนี้ครับพี่ก๊อฟต้องหนีให้ห่าง
ครับ
แล้วก็ไปแบบตามลาย qualify ด้วยครับ
ออกไปแล้วครับก๊อฟขับตัวนี้โฟนำครับตามด้วยเก่ง PDT run ที่2
โยนเข้ามาเก็บ apex แรกนี่ครับแค่ apex แรกเก่งก็ตามเหน็บตามชิดโอ้โหพลิกแล้วแทงเข้ามาตรงนี้ พยายามเข้ามาประกบกอล์ฟตรงนี้โอ้โหนี่ กอล์ฟเข้าลายดีลายสวย เลาะขอบนอกไปแต่เก่งครับโอ้โหตามประกบนี่เหน็บไปครึ่งลำโอ้โห
ไม่ต้องห่วงเลย วิ่งอย่างนี้ ดูครับ replay ครับ แหมถ้าก๊อฟไม่พลาดในโค้งสุดท้ายตอนตามครับอาจจะมีแข่งใหม่
โอ้โห นั่นสิครับ
โอ้โห
ว้าว
คู่ระหว่างเก่ง PDT กับก๊อฟคอนทิโฟครับผู้ที่เข้ารอบ16คันครับได้แก่เก่ง PDT ครับ